หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ เก้าสิบสอง ความคิดของเพื่อนเก่า ช่วงเวลาที่ไม่มีสะใภ้อู่คอยยุ่งวุ่นวายอยู่ด้านนอกทั่วทั้งหมู่บ้านชิงซานดูสงบขึ้นเยอะชาวบ้านต่างเตรียมตัวสำหรับปีใหม่อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ส่วนกู้เยี่ยก็อยู่ในห้องยาของตัวเองและกำลังง่วนอยู่กับการปรุงยา นางกำลังเตรียมส่งเครื่องยาสำหรับส่งให้ร้านจี้หมินถังในช่วงก่อนขึ้นปีใหม่ เดิมทีห้องยาของนางเป็นห้องเก็บของภายในบ้านหลังจากนั้นถูกจัดระเบียบใหม่และจัดวางอุปกรณ์ปรุงยากับยาสมุนไพรบางอย่าง หลังจากที่บ้านไม้หลังนี้ได้ใช้ประโยชน์มากขึ้น และผ่านการซ่อมแซมกับขยับขยายอยู่หลายครั้งมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว เพราะด้านในนอกจากกู้เยี่ยและอาจารย์คนอื่นแทบไม่ได้เหยียบเข้าไปเลยด้วยเหตุนี้กู้เสี่ยวและกู้หมิงจึงไม่รู้ว่าด้านในเก็บเครื่องยาเอาไว้มากแค่ไหน กู้เยี่ยลักลอบนำสมุนไพรชุดหนึ่งมาจากในห้วงมิติและคนอื่นต่างก็ไม่อาจรู้ได้ ป้าเหยียนนอกจากจะทำอาหารและซักผ้าแล้วยังได้รับภารกิจพิเศษอย่างการหั่นยาเนื่องจากนางมีทักษะการใช้มีดที่ดีและชำนาญเครื่องยาจึงถูกหั่นอย่างประณีตและแม่นยำ ซึ่งสมบูรณ์แบบกว่ากู้เยี่ยที่ฝึกฝนมาหนึ่งเดือนกว่าเสียอีกแค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นผู้ที่ใช้มีดเป็นประจำ เมื่อมีนางคอยช่วยเหลือแล้วกู้เยี่ยก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะความคืบหน้าในการปรุงยาจึงเร็วขึ้นมากใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงหก วัน ยาในห้องยาก็ถูกปรุงขึ้นมาพอสมควรแล้วกู้เยี่ยแอบเข้าไปในห้วงมิติและผลิตยาสำหรับเด็กออกมาชุดหนึ่งด้วย ช่วงเวลาที่ผ่านมานี้กู้หมิงก็ไม่ได้ทำตัวว่างๆเขาไปที่บ้านของท่านลุงสามสกุลกู้เพื่อเรียนหนังสือทุกวันเดิมทีตอนที่แม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ นางก็เริ่มส่งเขาที่มีอายุหกขวบไปเรียนอ่านหนังสือที่บ้านท่านลุงสามสกุลกู้แล้วตอนที่หลิวซื่อเข้ามาใหม่กู้หมิงก็เรียนหนังสือมาได้สองปีแล้ว จนกระทั่งหลิวซื่อตั้งท้องเสี่ยวจ้วงเพื่อที่ให้ลูกชายของตนได้สืบทอดมรดก นางจึงไม่ให้กู้หมิงเรียนหนังสือต่อ ในช่วงสามปีที่ผ่านมากู้หมิงมักใช้เวลาว่างจากการทำงานเพื่อทบทวนความรู้ที่เคยเรียนมาบางครั้งก็จะไปขโมยวิชาที่สำนักวิชาหรือไปเรียนรู้จากจางลี่หูและหลี่ห้าว จึงไม่ได้ทิ้งความรู้ที่เคยร่ำเรียนมาอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับเด็กคนอื่นๆที่เรียนหนังสือกับท่านลุงสามสกุลกู้แล้วการจะตามให้ทันก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก โชคดีที่เขามีความเฉลียวฉลาดและมีความอดทนบางครั้งท่านลุงสามสกุลกู้ก็จะสอนเพิ่มเติมให้เป็นพิเศษพัฒนาการของกู้หมิงจึงตามทันได้อย่างรวดเร็วนอกจากการอ่านหนังสือแล้ว ทุกวันตอนเช้าและตอนกลางคืนเขาก็ต้องฝึกวรยุทธ์กับท่านปู่ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บที่มีอุณหภูมิติดลบสิบกว่าองศาเขาก็จะฝึกจนเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวเขามีความเชื่อที่ยึดมั่นในใจว่า ข้าจะสอบวิทยายุทธ์จอหงวนข้าจะคอยสนับสนุนน้องสาวและกลายเป็นที่พึ่งของน้องสาว เมื่อได้เห็นพรสวรรค์ด้านการปรุงยาและหัวการค้าของน้องสาวเขาก็รู้สึกว่าตนเองต้องเร่งฝีเท้าขึ้นไม่เช่นนั้นเขาก็จะตามน้องสาวไม่ทันและถูกทิ้งเอาไว้ด้านหลังอย่างห่างไกลด้วยเหตุนี้ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกวรยุทธ์หรือการเรียนหนังสือเขาก็พยายามอย่างสุดความสามารถ ในความเป็นจริงแล้วมันก็เหมือนกับพรสวรรค์ด้านการปรุงยาของกู้เยี่ยกู้หมิงเองก็มีความอัจฉริยภาพด้านการฝึกวรยุทธ์ที่หาได้ยาก มิฉะนั้นกู้เซียวคงไม่ปล่อยไล่หลานชายที่อุตส่าห์ได้มาอย่างไม่ง่ายมาเดินบนเส้นทางอันตรายนี้หรอกด้วยความพยายามของกู้หมิงวิชาของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อกู้เซียวได้เห็นภายใต้สีหน้าที่เข้มงวดของเขาบางครั้งก็เปล่งประกายชื่นชมออกมา ในวันแรมสิ้นเดือนสิบสองสำนักวิชาของท่านลุงสามสกุลกู้ให้หยุดปีใหม่เมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่หิมะตกติดต่อกันทั้งวันแล้วปีนี้ถือว่าสวรรค์เมตตาเป็นอย่างมากแล้ว ชาวบ้านมากมายในหมู่บ้านชิงซานต่างตัดสินใจรวมตัวกันเข้าเมืองในวันนี้เมื่อซื้อของปีใหม่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนหน้านี้หนึ่งวันกู้เยี่ยก็นำเครื่องยาที่ปรุงเสร็จบรรจุเป็นห่อห่อเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมสำหรับวันที่สองที่จะเข้าเมืองส่งยาพร้อมกับทุกคนนอกจากนี้ อีกสิบวันก็จะถึงปีใหม่นางจึงว่าไปดูว่ามีข่าวคราวของอาจารย์หรือไม่โทษไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทันฉลองปีกับนางหรือไม่นะ ฟ้ายังไม่ทันสว่างก็ออกเดินทางกันแล้วกู้เสี่ยวและกู้หมิงต่างจูงม้ากันไปคนละตัวกู้เยี่ยถูกห่อด้วยเสื้อกันหนาวอย่างแน่นหนานั่งอยู่บนม้าสีน้ำตาลแดงของท่านปู่ โดยมีตะกร้าไม้ไผ่สองใบที่ข้างอานทั้งสองข้างซึ่งด้านในบรรจุเครื่องยาสำหรับส่งให้ร้านจี้หมินถัง เมื่อเห็นม้าตัวสูงใหญ่ทั้งสองตัวชาวบ้านต่างก็เกิดความอิจฉาเล็กน้อยหลี่เฮารีบวิ่งเข้ามาแล้วพูดอย่างอิจฉาว่ากู้หมิงล่อสองตัวของบ้านเจ้าล่ะทำไมถึงเปลี่ยนเป็นม้าแล้วล่ะ กู้หมิงอธิบายว่าล่อสองตัวนั้นร้านจี้หมินถังให้พวกเรายืมครั้งก่อนที่น้องสาวไปช่วยคนที่ด่านชายแดน จึงเอาไปคืนตอนเดินทางผ่านเมือง ส่วนม้าที่น้องสาวขี่อยู่เป็นม้าที่ท่านปู่เอากลับมา ส่วนอีกตัวหนึ่งแม่ทัพน้อยสกุลชูเป็นคนมอบให้ แม่ทัพน้อยที่เป็นคนที่ท่านปู่เจิ้งและน้องสาวของเจ้ารีบฝ่าความหนาวเหน็บเดินทางไปช่วยหรือท่านปู่เจิ้งช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ส่วนน้องเยี่ยเอ๋อก็ป่วยหนักเพราะเหตุนั้นการรับมาเอาไว้หนึ่งตัวถือว่าเล็กน้อยไปเลย เมื่อหลี่เฮาเห็นม้าดำที่กู้หมิงจูงอยู่ดูเชื่องเชื่องเขาจึงพูดอย่างเขินอายว่ากู้หมิงข้าขอลองจูงหน่อยได้ไหม ได้สิม้าตัวนี้เชื่องมากแค่เจ้าเดินนำหน้ามันก็จะเดินตามขึ้นมาเองห้ามดึงบังเหียนซีซัวนะท่านปู่ของข้าบอกว่าต่อให้เป็นม้าที่เชื่องแค่ไหนก็ดุร้ายได้กู้หมิงเตือนไปหนึ่งประโยคหลี่เฮารับบังเหียนมาอย่างระมัดระวังและเลียนแบบท่าทางของกู้หมิงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างแข็งทื่อม้าที่นิสัยดีตัวนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นคนแปลกหน้าจูง มันก็แค่หยุดเดินไปครู่หนึ่งพร้อมกับมองหน้ากู้หมิงอย่างอ่อนโยนจากนั้นก็เดินหน้าต่อไป เด็กคนอื่นๆที่ตามพ่อแม่ไปซื้อของในเมืองต่างมองดูหลี่เฮ่าอย่างอิจฉาก่อนหน้านี้เด็กในหมู่บ้านที่สนิทกับกู้หมิงมีจำนวนไม่มาก เด็กเกเรบางคนยังล้อเขากับกู้เยี่ยว่าเป็นเด็กไม่มีแม่แต่เด็กที่เคยรังแกเขากับน้องสาวเหล่านั้นล้วนถูกกู้หมิงจัดการหมดแล้วนี่จึงเป็นสาเหตุที่เด็กเหล่านั้นละอายใจที่จะขอจูงม้าเหมือนกับหลี่เฮ่า แต่ลาของผู้ใหญ่บ้านกลับกลายเป็นเป้าหมายในการแย่งชิงของเด็กๆแทนเสียงแหลมๆแข่งกันโวยวายดังลั่นไปหมดจนเกือบทำให้ลาตกใจแล้วท้ายที่สุด ผู้ใหญ่บ้านจึงจัดลำดับการจูงลาให้เด็กทุกคนอย่างเข้มงวดจึงระงับการทะเลาะกันได้ เส้นทางบนภูเขาไกลแสนไกลแม้แต่คนที่อาศัยอยู่บนภูเขาซึ่งคุ้นชินกับการเดินทางบนเขายังรู้สึกเหนื่อยล้ายิ่งไม่ต้องพูดถึงเมื่อมีครอบครัวไม่น้อยที่พาลูกเดินทางมาด้วย ดังนั้นการเดินทางจึงช้าลงและทิ้งระยะห่างกันมากหลี่ห้าวและกู้หมิงต่างวิ่งเล่นบนทางเขาจนชินแล้ววันหนึ่งฟอพวกเขาวิ่งเล่นทั่วภูเขาหลังหมู่บ้านนับครั้งไม่ถ้วน ประกอบกับหลี่ห้าวก็ได้เรียนวรยุทธ์พร้อมกับกู้หมิงด้วยอยู่ช่วงเวลาหนึ่งกำลังขาของเขาจึงตามทันได้ ในช่วงพลบค่ำกู้เซียวสามปูหลานและหลี่ห้าวเป็นกลุ่มแรกที่ไปถึงเรือนใหญ่หลี่ห้าวช่วยกู้เซียวและกู้หมิงขนเครื่องยาลงจากหลังม้าแล้วขนย้ายไปในห้องเตียงเตาใหญ่ จากนั้นก็แย่งกันป้อนอาหารมากับกู้หมิงอย่างขยันขันแข็งในระหว่างทางเขาตีสนิทกับเจ้าดำน้อยแล้วและยังลูบหัวและหลังของมันอย่างได้คืบจะเอาศอก ไม่ นานนักชาวบ้านก็ค่อยๆทยอยมาถึงเรือนใหญ่เช่นเดียวกันแต่ว่าคนที่ยินดีจ่ายเงินเพื่อเข้าเรือนนอกจากกู้เซียวสามปู่หลานและครอบครัวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีอยู่เพียงไม่กี่คน คือว่าเย่เอ๋อกู้เย่เดินตามหลังท่านปู่ขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปพักผ่อนในห้อง นางก็ได้ยินเสียงเรียกด้วยความเขินอายจากด้านหลัง นางหันกลับไปมอง ที่แท้ก็คือแม่ไม้หลี่ที่อยู่ในหมู่บ้านด้านหลังของอีกฝ่ายมีสาวน้อยที่อายุไล่เลี่ยกับนางซึ่งกำลังใช้ดวงตาที่สดใสจ้องมองนางอยู่ ป้าหลี่มีธุระอะไรหรือกู้เยี่ยไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับแม่ไม้หลี่และลูกของนาง แต่ในความทรงจำของร่างเดิมนั้นหลี่ซิ่วหงผู้เป็นลูกสาวของแม่ไม้หลี่บางครั้งก็จะมาหาเจ้าของร่างเดิมเพื่อขึ้นเขาด้วยกัน ตอนที่เจ้าของร่างเดิมป่วยหนักนางก็มาหาอยู่สองรอบหลังจากที่นางถูกส่งให้ท่านปู่ไปรับเลี้ยงต่อดูเหมือนว่าแม่นางน้อยผู้นี้ก็ไม่ได้มาหานางอีกเลย ในความทรงจำแม่ไม้หลี่เป็นไม่ตั้งแต่อายุยังน้อยต้องเลี้ยงลูกสองคนด้วยตัวคนเดียวใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก โชคดีที่สามีของนางใกล้ชิดกับครอบครัวผู้ใหญ่บ้านถ้าหากไม่ได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านก็คงจะใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ ส่วนความใกล้ชิดกับเจ้าของร่างเดิมนั้นกู้เย่รู้สึกว่าตนสามารถมองทะลุเห็นความคิดของสาวน้อยคนนี้นางไม่อายที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่มีชีวิตย่ำแย่กว่าตนเอง เพื่อให้ได้รับการปลอบโยนทางจิตใจด้วยการช่วยเหลือผู้อ่อนแอเมื่อจู่ๆคนที่เคยดีไม่เท่าตัวเองกลายเป็นคนร่ำรวยที่สูงส่งกว่าขึ้นมา นางก็ใจเขวและไม่แปลกที่จะเหินห่างออกไป แม่ไม่หลี่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เสื้อคลุมขนจิ้งจอกไฟบนตัวของกู้เยี่ยจากนั้นก็ก้มหน้าลงอย่างรวดเร็วและพูดอย่างติดๆขัดๆว่ากลางคืนด้านนอกอากาศหนาว เยี่ยเอ๋อพอจะมีชุดกันหนาวให้ซิ่วหงยืมใช้สักคืนไหมพรุ่งนี้เช้าจะรีบเอามาคืน แม่ไม่หลี่มองกลับไปที่เสื้อคลุมผ้าฝ้ายของลูกสาวที่มีรอยเย็บประซ่อมผ้าฝ้ายด้านในแข็งตัวกันเป็นก้อนแล้วแทบไม่ให้ความอบอุ่นใดๆเมื่อสวมใส่ จากนั้นก็มองไปที่มือทั้งสองข้างของลูกสาวที่เย็นจนบวมแดงและหูที่ถูกความเย็นกัดนางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าและโทษตัวเองนางไร้ความสามารถจึงทำให้ลูกๆต้องมาลำบากตามนาง ก่อนหน้านี้กู้เยี่ยของบ้านสกุลกู้ก็เหมือนกับลูกสาวของตนกินไม่อิ่มสวมเสื้อไม่อุ่นแต่ทั้งสองก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่เลวต่อกันกู้เยี่ยคงจะยังมีความเห็นใจลูกสาวสุดที่รักของนางอยู่บ้าง ความจริงแล้วแม่ไม่หลี่อยากขอยืมชุดคลุมบนตัวของกู้เยี่ยให้ลูกสาวของนางใส่เนื่องจากซิ่วหงมองดูชุดบนตัวของเพื่อนเก่าด้วยสายตาที่อิจฉาและปรารถนามาตลอดทาง ต่อให้นางไม่มีความรู้ ก็พอจะรู้ได้ว่าชุดคลุมสีแดงแบนตัวของกู้เยี่ยเป็นของที่พวกนางใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่อาจจะซื้อได้สิ่งเดียวที่นางทำได้ในตอนนี้ก็คือ ทำหนังหน้าให้หนาแล้วเอ่ยปากขอยืมชุดคลุมให้ลูกสาวห่มคืนหนึ่งเพื่อเติมเต็มความหวังเล็กๆน้อยๆในใจของลูกสาว ในความคิดของแม่ไม่หลี่ในเมื่อกู้เยี่ยเข้าห้องเตียงเตาใหญ่แล้วชุดคลุมตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วอีกทั้งยังเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันคงจะไม่ปฏิเสธเรื่องเล็กน้อยแค่นี้หรอกกระมัง นอกจากนี้ตอนที่กู้เยี่ยชีวิตต่ำที่สุดลูกสาวของนางเป็นคนเดียวที่ยอมเข้าใกล้และเป็นเพื่อนกับนางถ้าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้กู้เยี่ยก็ไม่ยอมทำเพื่อเพื่อน คนในหมู่บ้านจะมองนางอย่างไรจะต้องคิดว่านางเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงแน่นอน กู้เยี่ยลูบไปบนชุดคลุมขนจิ้งจอกไฟบนตัวดวงตาลุ่มลึกหยุดอยู่ที่ตัวลูกสาวของแม่ไม่หลี่เมื่อหลี่ซิ่วหงได้ยินคำพูดของแม่ไม่หลี่ ก็เงยหน้ามองนางพร้อมกับขยับปากสายตาของนางจ้องมาที่ชุดคลุมบนตัวของนางอยู่ครู่หนึ่งแต่กลับไม่ได้พูดอะไรออกมา ในหมู่บ้านยังมีครอบครัวที่ยากจนเกินกว่าจะซื้อชุดแต่งงานได้ตอนที่ลูกสาวแต่งงานพวกเขาก็ต้องไปขอยืมชุดแต่งงานจากผู้หญิงที่แต่งงานมาแล้ว หลังจากแต่งงานเสร็จค่อยซักให้สะอาดแล้วคืนให้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่ว่ากู้เย่คาดคิดไม่ถึงเลยว่าแม้แต่ชุดที่นางใช้อยู่ก็จะถูกคนขอยืมด้วย อย่าว่าแต่ชุดคลุมขนจิ้งจอกไฟที่เพิ่งได้มาใหม่ตัวนี้เลยต่อให้เป็นเสื้อผ้าเก่าที่นางเคยใส่แล้วรู้สึกไม่ชอบ นางก็ไม่เต็มใจที่จะให้คนอื่นยืม ในความคิดของกู้เย่ผู้ชายและเสื้อผ้าล้วนเป็นของคู่กายคู่ใจจะแบ่งปันให้คนอื่นไม่ได้เด็ดขาด กู้เซียวผู้มองเจตนาแอบแฝงจากภาษากายของหลานสาวไม่ออกได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้วพูดขึ้นว่า นั่นสิใกล้จะปีใหม่แล้วในตอนกลางคืนด้านนอกหนาวจนหยดน้ำกลายเป็นน้ำแข็งผู้ใหญ่อย่างพวกเรายังพอทนได้แต่เด็กๆที่อยู่ข้างนอกคงทรมานน่าดู